หินติดไฟ ซึ่งจะเป็นข่าวใหญ่พอสมควรหลายข่าวแล้วนะครับ ว่ามีการพบวัตถุประหลาดสีขาว สีน้ำตาล หรือสีออกอมเขียวเนี่ยที่อยู่ดีๆ มันลุกไฟติดขึ้นมาเองได้ ในสภาวะที่แห้งแล้งเฉยๆ จริง ๆ แล้วกรมทรัพยากรธรณีของเรา เคยมีการบันทึกคลิปทดลองทดสอบพิสูจน์ไอตัววัตถุชนิดนี้แล้วนะครับ ลองไป search หากันได้ เพราะจริง ๆ แล้ววัตถุชนิดนี้มันไม่ใช่หิน มันไม่ใช่แร่ แต่มันคือสารประกอบที่เขาเรียกกันว่าฟอสฟอรัสขาว ซึ่งจะมีลักษณะเป็นก้อนมีกลิ่นฉุน ต้องเก็บไว้ในน้ำตลอดเวลา เพราะว่ามันมีจุดสันดาปที่ต่ำที่เพียงแค่ 40 กว่าองศาเอง เพียงแค่เราเอามันออกมาจากโถที่ใส่อยู่เก็บอยู่ในน้ำเนี่ยมาวางไว้บนอากาศพอมันเริ่มแห้ง มันก็จะเริ่มลุกประกายไฟติดไฟ และยิ่งไปกว่านั้นครับควันของมันเนี่ยที่พวยพุ่งออกมาเนี่ยเป็นพิษต่อระบบทางเดินหายใจ ฟอสฟอรัสขาวเนี่ยเมื่อก่อนนะครับจะใช้อยู่ในตะเกียงเจ้าพายุ หรือทางภาคอีสานจะมีการใช้เพื่อจุดบั้งไฟในช่วงบุญบั้งไฟ จนมีข่าวว่าไปพบอยู่ที่ตามแม่น้ำโขง และถ้าใครพบเห็นวัตถุที่ติดไฟได้แบบนี้นะครับ ผมขอแนะนำว่าให้หาผ้าปิดจมูกอย่าสูดดมควันที่เกิดจากการติดไฟนี้ แล้วนำวัตถุชิ้นนี้ไปแช่ไว้ในน้ำไม่ให้เกิดการลุกของไฟนะครับ